สวัสดีค่ะ หนูคือเด็กหญิงลิลันญา
เนี่ย
นาวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหมายเลขสามสิบ หลักการทำงานด้วยความเสียสละที่ต้องปฏิบัติดังนี้
โอ้โอ้
หนึ่ง ละหรือเลิกความเห็นแก่ตัว สอง เห็นแก่ประโยชน์ ส่วนส่วนรวมมากกว่าส่วนตน สาม เปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ใช่ยังไง
ปรับความคิดเห็นที่
บ่ฮู้กันครับ เบิ่ง
แอบ
ต่างกัน
ซื่อๆครับ
สาวแอบสาว
ด้วยสัน
ไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ด้วยสันวิธีอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ สี่ รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปัน สละความ
ตารางออกแล้วเนตเนตตารางออกแล้วเนต
ฮะ
ความ
ตารางบอลออก
สบาย
บอลเหรอ
ส่วนตัวหรือ
ออกแต่โดนแล้ว
ผลประโยชน์ของ
ใส่ก็โรงเรียนมัน
บอกวันที่เก้า
ตนเองเพื่อผลประโยชน์ส่วน
ที่ที่สวนม่วง
รวม โดยไม่หวังผลตอบแทน
โรงเรียนนาคำวิทยาเออันนี้อันนี้อันเก่า
โอ้อันเก่าแม่ม
ห้า มีคุณธรรม จริยธรรม เช่น มีความซื่อสัตย์ ยุติประหยัด
เอาไหมเพื่อนคนเนี้ย
ขยัน อดทน
คนนี้เพื่อนเอาเปล่า
รับผิดชอบ
เชิญ ไม่เอา
ตรงต่อเวลา มีความสะอาด มีเหตุผล มี มารยาทดี ที่ดี ช่วยเหลือตนเองได้เป็นต้นจึง กล่าวได้ว่าความเสียสละเป็นคุณธรรมหลักของการทำงานใน
มันชัดมากเลยเพื่อน
กระบวนการกลุ่ม ได้โดยแท้จริง หากสมาชิกกลุ่ม
ออก เอาไหมเอาไหม
ยึด
เอาไหม